เว้าฮ้านเผออยู่ประเทศลาวซุเจ้า ข่อยน่ะเมือต่อบัตรกับน้องสาวข่อยน่ะ เออ เมือต่อบัตรแล้วแวะไปกินเผออยู่ฮ้านฮ้านนึงซุเจ้าเอ้ย ข่อยละบัดคาซุข่อยกินแล้วซุข่อยละจ่ายจ่ายแล้วเขาเจ้าละว่าเงินไทยหรือเงินลาว ข่อยละบอกว่าเงินไทย เขาเจ้าเก็บเงินไทยนะชามละเจ็ดสิบบาท อืม ฮ้านธรรมดาบ่ได้แม่นห้องแอร์ห้องหยังได้เจ้า ฮ้านธรรมดาเลย ชามละเจ็ดสิบบาท แต่ข่อยก็บ่ได้ถามเนาะว่าถ้าเป็นเงินลาวนั้นเท่าใดหั้นนะ แต่ว่าเจ็ดสิบบาทเนี่ย มันมันครึ่งร้อยของคนไทยซุเจ้า อยู่เมืองไทยยังแบบ คันฮ้านธรรมดานะมันก็สี่สิบสามสิบแม่นบ่ ห้าสิบมันเท่านี้ แต่ว่านั่นเจ็ดสิบพันเจ็ดสิบบาทบ่แม่นเจ็ดสิบพันเจ้า เจ็ดสิบบาท ข่อยรู้สึกว่ามันแพงแฮงหั้นนะ ข่อยก็ สำหรับข่อยหั้นนะข่อยว่ามันแพง อืม
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องดราม่าสาวลาวกันนะครับทุกคน เรื่องที่ว่าไปน้องเขาไปต่อพาสปอร์ตนะครับ ที่ประเทศลาวนะครับ แล้วก็ไปกินก๋วยเตี๋ยวหรือว่าเฝอของประเทศลาวนะครับ แล้วก็ ชามละเจ็ดสิบบาทนะครับเลยออกมาบอกว่าแพงนะครับ แพงเกินไปนะครับ เพราะว่าเคยกินอยู่ประเทศไทย แค่ชามละสามสี่สิบบาทก็ยังมีนะครับทุกคน แต่ว่าไปกินอยู่ลาวเจ็ดสิบบาทนะครับ นี้ก็โดนดราม่าอย่างหนักเลยนะครับ บางทีคนลาวก็ไม่พอใจบ้างนะครับ แล้วก็ด่าว่า หาว่าลืมชาติบ้างนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นที่ลาวใช้ชีวิตที่ลาวก็ปกตินะครับทุกคน แต่ว่าค่าครองชีพสูงค่าแรงต่ำนะครับทุกคน ถ้าชามละเจ็ดสิบบาท ที่เมืองไทยก็มีบ้าง แต่ว่าจะเป็นอาหารที่รุที่ตามห้างตามอะไรนะครับก๋วยเตี๋ยวนะครับทุกคน แต่ว่าเป็นที่ลาวอ่ะ แต่ว่ามันก็ดูแบบเหมือนมันปกตินะครับ ถ้าว่าคนอยู่ในประเทศลาวนะครับ ก็เหมือนดูว่ามัน ก็ไม่แพงนะครับสำหรับที่คนลาวแบบเคยกินอยู่ในประเทศนะครับ ที่ไม่เคยออกไปไหนคิดว่า ในประเทศตัวเองนะครับ ทุกคน ถ้าเจ็ดสิบบาทตีเป็นเงินกีบก็ประมาณสี่หมื่นห้า กีบนะครับ ทุกคน ก็ถือว่าคนลาวก็ใช้ชีวิตปกตินะครับ ทุกคนแต่ก่อนนะครับ แต่ว่าสาวลาวคนนี้ไปกินก็เลยบอกว่าเห็น ก๋วยเตี๋ยวชามละเจ็ดสิบบาท บอกว่าแพงแต่ประเทศไทยไม่เคยไม่เคยได้กินชามละเจ็ดสิบแปดสิบบาทนะครับ ทุกคน ก็เลยออกมาโดนดราม่าอย่างหนักนะครับ บางคนลาวเขาเห็นแล้วก็ไม่พอใจบ้าง แล้วก็ด่าว่าลืมชาติบ้างนะครับ ที่ไม่เคยกินก๋วยเตี๋ยวที่ประเทศลาว บอกว่าแพงนะครับ มันแพงเพราะอะไรนะครับ ทุกคน เพราะว่า ของก็นำเข้าจากประเทศไทยนะครับ ของพวกเครื่องปรุงน้ำปลาชูรสอะไรนี่นะครับ ก็เป็นของไทยนะครับ ทุกคน ถ้าเกิดว่าไปอยู่ลาวประเทศลาวมันก็จะแพงขึ้นไปอีกนะครับ ซึ่งว่า ก็เข้าใจแม่ค้าพ่อค้านะครับทุกคน ว่าจะขายถูกๆมันก็ไม่มีกำไร เพราะว่าซึ่งว่าข้าวของก็นำเข้าจากประเทศไทยน้ำปลาผงชูรสอะไรนี่นะครับ ซอสมะเขือเทศอะไรนะครับ ที่ประเทศลาวใส่นะครับ ทุกคนกะปิอะไรนี่นะครับ เพราะว่าคนลาวหลักๆเลยกินกับก๋วยเตี๋ยวกับหรือว่าเฝอแล้วกันนะครับ ที่ประเทศลาวนะครับ แต่ว่าโดนดราม่านะครับ ระหว่างสาวลาวคนนี้นะครับ ที่ออกมาบอกว่าอัดคลิปลง YouTube ลง TikTok นะครับ ทุกคนมาบอกว่าเฝอลาวแพง เพราะว่าไม่เคยกินที่ประเทศไทย ได้ชามละเจ็ดสิบแปดสิบบาทนะครับ ปกติเคยกินแต่ประเทศไทยบอกว่าชามละสามสี่สิบบาทนะครับ ก็ยังมีนะครับ ทุกคน แต่ว่าที่ลาวกับที่ไทยมันก็คงต่างกันนะครับ ทุกคน เพราะว่าที่ลาวก็คงเข้าใจนะครับ เพราะว่าข้าวของมันก็นำเข้าจากประเทศไทยนะครับ ระหว่างแม่ค้าพ่อค้าจะไปขายเท่าตัวเหมือนประเทศไทยก็ไม่ได้นะครับ ทุกคน ก็เลยแบบถ้าคนลาวใช้ชีวิตก็ปกตินะครับ ทุกคน ระหว่างเฝอลาวหรือว่าก๋วยเตี๋ยวนั่นเองนะครับ ทุกคน ระหว่างชามเจ็ดสิบบาท ถ้าตีเป็นเงินกีบก็ประมาณสี่สิบห้าพันกีบนะครับ ทุกคน สี่หมื่นห้าเองนะครับ ถือว่าคนลาวก็ใช้ชีวิตถ้าคนที่อยู่ในประเทศลาวแบบเคยกินไปมาอยู่แล้วนะครับ ก็ว่าคิดว่าปกตินะครับ แต่สาวลาวคนนี้ก็เพิ่งกลับไปต่อพาสปอร์ต แล้วก็เลยกินเฝอไม่ได้โดยที่ไม่ได้ถามราคานะครับ ทุกคน เขาไม่ติดอะไรติดที่ว่าไม่ได้ถามราคา เพราะว่าไปกินแล้วกินแล้วก็เช็คบิลนะครับ ถามว่าจะจ่ายเป็นเงินกีบหรือว่าเงินบาท เธอนั้นก็มีแต่เงินบาทนะครับ ทุกคน ก็เลยถ้าเป็นเงินบาทก็เลยเจ็ดสิบบาทนะครับ แต่ว่าเป็นเงินกีบยังไม่ได้ถามราคาว่าเท่าไหร่นะครับ ทุกคน โหนะครับ แต่ว่าที่ลาวก็เป็นโดนดราม่าอย่างหนักกับสาวลาวคนนี้นะครับ ทุกคน เพราะว่าซึ่งไปกินเฝอแล้วก็โดยที่ไม่ได้ถามราคา แล้วก็ออกมาอัดคลิปหาว่าประเทศลาวแพงนะครับ ทุกคน แต่คนลาวสำหรับคนที่อยู่ในประเทศอยู่แล้ว ก็ปกติ เพราะว่ากินมาตลอดนะครับ ทุกคน ถือว่าปกติ เราเห็นส่วนสินค้าใหญ่ๆอะไรก็ไม่มีอะไรจะเท่าประเทศไทยนะครับ แต่ที่ลาวที่จะแพงกว่านะครับ ทุกคน เพราะว่าเราเข้าใจสิ่งของมันเป็นสิ่งนำเข้าจากประเทศไทยนะครับ ถ้าไปขายเท่าตัวหรือว่าลดน้อยกว่าประเทศไทยก็ไม่ได้อีกนะครับ เพราะว่าสิ่งของมันนำเข้าจากประเทศ